สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเช้าวัน วันพุธ วันนี้วันพุธนะวันพุธของที่นี่นะคะ วันพุธตอนเช้าเช้าค่ะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ทำเป็นชานยื่นออกมา ยื่นออกมาเพื่อนั่งเล่นนะคะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอ่างอ่างอาบน้ำอุ่น แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใช้แล้วเนาะนานแล้ว เบบีก็จะนั่งชมนกชมไม้ค่ะ ตอนเช้าๆค่ะ ระวังตกนะคะ สูงอยู่นะคะนี่ สูงจากข้างล่างหลายเมตรอยู่นะคะ หลายสิบเมตรอยู่นะคะ เพราะว่าอันนี้บ้านเราอยู่บนภูเขาเนาะ <coughs> นี่ค่ะก็มาถ่ายบรรยากาศ ให้เพื่อนๆชมไฮดี้หาอะไรคะ หาหนูเหรอคะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆบ้าน ข้างบ้านก็จะมีแต่ป่า มีแต่ต้นไม้สูงๆอย่างเงี้ยแหละค่ะ <laughs> เอ้า ทำไมล่ะ แล้วเดินออกไปก็จะเป็นสวนค่ะ เพื่อนๆ สวนก็จะอยู่ติดติดกับชานนั่งเล่นเนี่ยนะคะ สวนที่ปลูกปลูกผักปลูกดอกไม้นะคะ จะอยู่ทางนี้ อากาศดีค่ะวันนี้ เอ้า สวัสดีครับ เอ้ยลูกไส้หลานเป็นอีหยังเนาะป่าเราเดินออกไปดูสวนข้างนอกกันค่ะเพื่อนๆ ยืนอยู่นี่นานไม่ได้ค่ะเสียว <laughs> สูงชอบความสูงเท่าไหร่ มาชมสวนของเราดีกว่า อัปเดตสวนให้เพื่อนๆดูนี่จ้ะบักพริกกำลังแดงค่ะบักพริกมะเขือเทศมะเขือเทศกำลังลูกโต What? อ๋อโชว์มะเขือเทศ
อุ้ย
เอาขึ้นมาสิ อันนี้จะเป็นต้นข่า ต้นข่านี่ปลูกใหม่ เพราะว่าเพิ่งได้มาจากตลาดลาว มะเขือเทศต้นนี้เก็บบ่อยๆแต่ว่าก็ออกดีดี เป็นลูกให้ผลผลิตดีดีค่ะมะเขือเทศต้นนี้ ลูกเล็ก เอาไว้ใส่ส้มตำ ดกเยอะเลยค่ะต้นนี้ ต้นพริกต้นนี้ตลกตลกค่ะไม่รู้ตัวอะไรมากินใบ กินหมดต้นเลย แต่เขาก็พยายามออกออกใบใหม่ใบเล็กๆอยู่นะคะ ออกใบใหม่อยู่เรื่อยอยู่ น่าจะเป็นนกเนาะ นกหรืออะไรสักอย่าง มากินตอนกลางคืนแล้วก็ไม่รู้ กินใบพริกหมดเลยค่ะ กินหมดต้นเลย สะระแหน่ ก็ตะไคร้ ใบเมเปิลกำลังเปลี่ยนสีค่ะเพื่อนๆเพราะว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้ว ใบเมเปิล กำลังเปลี่ยนสีเป็นสี เป็นสีเหลืองสีสีแดง ค่ะ บรรยากาศรอบๆสวนของเรา ป่ะเดี๋ยวเราเดินออกไปนอกหน้าบ้านกันค่ะ ป่ะเดี๋ยวเราไปเเดินเล่น หน้าบ้านกันนะคะ ถ่ายบรรยากาศตอนเช้าๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ อันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ แต่ว่าอากาศก็ เริ่มเย็นลงมาแล้ว นี่ต้นคริสต์มาสทรีของน้องครูด คุณย่าซื้อให้เมื่อปีที่แล้วเริ่มโตแล้ว ต้องเอาเอาเออ เอาเหล็กดัดมาล้อมรั้วไว้เพราะว่า ตอนกลางคืนจะมีกวางนะคะกวางมามาเออ เขาเรียกว่าอะไรกวางเวลาเขาคัน ตามตัวเขาก็จะมาถูมาไถต้นต้นไม้มันก็เลยหักบ้างเป็นบางส่วน นะคะ ก็เลยเอาทำรั้วล้อมรั้วไว้ ด้านนี้หักไปเลย <laughs> เอาจูงกันไป จูงกันไปที่ไหน เดี๋ยวเรามาดูต้นแอปแอปเปิลเล็กของเราอยู่หน้าบ้านเนี่ยค่ะ แอปเปิลน้อย เนี่ยค่ะต้นแอปเปิล ไม่ค่อยดกเท่าไหร่มีประมาณ สิบกว่าลูกเนี่ยแหละค่ะ โอ้ย สูงแท้เนาะ อึบ อ่านี่ได้แล้ว แอปเปิลน้อย อยู่บ้านคุณป้าจะดกกว่านี้ค่ะแอปเปิลแต่อยู่นี่ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ ก็พอได้กินนิดๆหน่อยๆค่ะ อันนี้มันลูกเล็กเนาะพันธุ์เล็ก ทางนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเขานะคะนะคะตรงขึ้นไปนี้ก็จะขึ้นเขาไปเดินเขาเดินป่าเดินเขาได้ นะคะ บ้านเพื่อนบ้านก็จะก็จะอยู่ตามภูเขาเงี้ยค่ะขึ้นไปเนินๆเนี่ยก็จะเป็นภูเขาบ้านเขาก็จะอยู่บนภูเขา นะคะ ทางนี้เป็นภูเขาหมดแล้วค่ะเพื่อนๆมองไม่เห็นบ้านเลยมีแต่ต้นไม้ <laughs> บ้านอยู่ข้างใน ต้นไม้เยอะค่ะ เนี่ยค่ะตอนเช้าๆแม่น้องครูก็จะวิ่งตรงนี้แหละค่ะวิ่งไปวิ่งมาตรงนี้ออกกำลังกาย ทำอะไรเสร็จทำกับข้าวเสร็จ ก็จะวิ่งวิ่งตรงนี้ประมาณวันละสามสิบนาทีสี่สิบนาทีนะคะ วิ่งกลับไปกลับมาเนี่ยค่ะถนนตรงนี้จะไม่มีมีรถผ่านมาเยอะเท่าไหร่ก็เลยวิ่งได้ตอนเช้าๆวิ่งสบายเลย อ้าวไฮดี้สวัสดีค่ะหรือยัง ไฮดี้จูงน้องไปไหนคะ พาน้องไปเที่ยวที่ไหนคะ รถเข็นอันนี้มีไว้สำหรับเข็นที่บ้าน มีรถเข็นอยู่สามคันค่ะเพื่อนๆไปจูงน้องไปไหน จูงน้องไปแล้วไฮดี้น่ะลากน้องไปไหนเนาะ Where you wanna go ไฮดี้ น้องครูสวัสดีครับสิลูก แดดส่องหน้า สวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ดูไฮดี้มีความสุขมากเลยได้ออกมานอกบ้าน โอ้ย happy ชอบมากเลยตามธรรมชาติเขาเนี่ยเนาะโอเคค่ะเพื่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คิดถึงเพื่อนๆค่ะ ขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขรักษาสุขภาพนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ